สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการนำเสนอ เรื่องเทวดามาขอฟังธรรมหลวงปู่ชอบ มารับฟังกันได้เลยครับผม ออกพรรษาแล้ว หลวงปู่ก็ออกจากวัดป่าบ้านหนองบัวซอ จาริกไปป่าหาเขาอันสงัดวิเวกที่ถูกกับจริตนิสัย ท่านชอบเที่ยวอยู่ในป่าในเขาเป็นปกติ ถึงเวลาเข้าพรรษาก็กลับเข้าบ้านเมืองสักครั้งหนึ่ง ท่านออกพรรษาแล้วก็ออกจาริกธุดงค์ต่อไป พรรษาที่เจ็ดในช่วงพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ท่านจำพรรษาที่วัดป่าบ้านหลางา หรือที่ปัจจุบันเรียกว่า วัดป่าวิเวกธรรม อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น และในพรรษาที่แปดและเก้า ในช่วงพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าสารวัน อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ระยะนั้นท่านพระอาจารย์สิงห์ ศิษย์รุ่นผู้ใหญ่ของท่านพระอาจารย์มั่น ก็ตั้งกองทัพธรรม สั่งสอนประชาชนทางภาคอีสาน ให้รู้จักหลักพระพุทธศาสนาที่แท้จริง ให้เลิกนับถือผีไทย ผีฟ้า ผีปู่ตา แล้วกลับมารับพระไตรสรณคม มีพระกรรมฐานมาชุมนุมอยู่ที่วัดป่าสารวัน และวัดป่าวิเวกธรรมเป็นจำนวนมาก นอกจากองค์ท่านพระอาจารย์สิงห์ก็ยังมีพระมหาปิ่น ท่านพระอาจารย์อ่อน ท่านพระอาจารย์ฟั่นเป็นต้น วัดป่าสารวันนี้มีกำเนิดมาจากสมเด็จมหาวีระวงศ์ เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นพระเทพเมธี เจ้าคณะมณฑลนครราชสีมา ได้มีบัญชาในวันที่ หก พฤษภาคม ในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ให้พระกรรมฐานที่มีที่อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นไปรวมกันที่จังหวัดนครราชสีมา เพื่ออบรมเทศนาสั่งสอนประชาชนรวมกับข้าราชการ โดยคณะกรรมฐานซึ่งมีพระอาจารย์สิงห์เป็นหัวหน้า จึงพาหมู่พวกเดินทางไปยังจังหวัดนครราชสีมา เพื่อเผยแพร่หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา และในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นี้เอง ทางนายทหารได้ถวายที่ดินหลังสถานีรถไฟจำนวน แปดสิบ ไร่เศษให้สร้างเป็นวัด ท่านพระอาจารย์สิงห์จึงได้สร้างวัดขึ้นตั้งชื่อว่าวัดป่าสารวันให้เป็นจุดศูนย์กลางสำหรับการอบรมกรรมฐาน ระหว่างที่หมู่พวกก็กระจายกันไปตั้งวัดอยู่โดยรอบวัดป่าสารวัน เช่นสร้างวัดสัทธาวนาราม ข้างกรมทหาร ตำบลหัวทะเล สร้างวัดป่าคีรีวัน อำเภอท่าช้าง วัดป่าอำเภอกระโทก วัดป่าอำเภอจักราช วัดป่าสแกราช อำเภอปักธงชัย วัดป่าบ้านใหม่สำโรง อำเภอสีคิ้ว และวัดป่าบ้านมะรุม อำเภอโนนสูง ซึ่งทางกองทัพธรรมกระจายแยกย้ายกันไปเทศนาอบรมประชาชน หลวงปู่ท่านก็แยกจากหมู่พวกเข้าไปในป่าลึกอย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย โดยที่ท่านมีนิสัยขรึมพูดน้อย ไม่ชอบเกี่ยวข้องกับพระเณรและประชาชนจำนวนมาก ท่านจึงเห็นประโยชน์ของการเข้าไปอยู่ในป่าเขาอันสงัดเงียบ ประโยชน์นี้ทั้งสำหรับองค์ท่านเองและประโยชน์ของผู้ที่อยู่ในภพภูมิอื่นๆ อันสายตาของมนุษย์ธรรมดาไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ พูดง่ายๆก็คือ ขณะที่หมู่พวกเมตตาเทศนาอบรมมนุษย์ในหมู่บ้าน หลวงปู่ท่านก็ได้ช่วยเมตตาอนุเคราะห์เทศนาอบรมเทวดาในป่าลึก ท่านเล่าว่าระหว่างที่ท่านธุดงค์เข้าไปในป่าลึก จะมีพวกกายทิพย์เข้ามาอาราธนาให้อยู่โปรดพวกเขา แม้แต่เสียงที่ท่านสวดมนต์ภาวนา ก็ทำความชุ่มชื่นรื่นรมให้แก่สัตว์โลกไปทั่วทั้งปฐพี แทบไม่เว้นแต่ละคืน จะมีพวกที่มาจากภพภูมิอื่นเป็นพวกเทวดา นาคมากราบไหว้ขอฟังธรรม ท่านเล่าให้ลูกศิษย์ใกล้ชิดฟังว่า เทวดามาเยี่ยมฟังธรรมจากท่านเกือบทุกคืน มีจำนวนมากบ้างน้อยบ้าง บางครั้งมีจำนวนเป็นหลักสิบ เช่น ห้าสิบ ถึง หกสิบ องค์ บางทีก็เป็นจำนวนร้อย คือ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย หรือ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย บางครั้งก็เป็นจำนวนพันๆ เครื่องนุ่งห่มของเทวดาก็เป็นไปอย่างมีระเบียบงามตา เป็นสีเดียวกันทั้งหมด ประหนึ่งเครื่องแบบ เช่นคณะนี้แต่งกายสีแดง ก็แดงเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นสีขาวก็ขาวเหมือนกันหมด หรือจะเป็นสีเหลือง สีเขียว ก็เหมือนกันเช่นกัน มีที่น่าสังเกตคือ เวลาเข้ามาฟังธรรม เทวดาจะไม่ตกแต่งเครื่องประดับอลังการ มีกิริยามารยาทเรียบร้อย นอบน้อมพระผู้เป็นเจ้าอย่างน่าชม ธรรมะที่ท่านแสดงโปรดเทวดานั้น มักเป็นหัวข้อธรรมที่เขาขอร้อง เช่นขอฟังธรรมจักรกับปวัตตนสูตรบ้าง กรณียเมตตาสูตรบ้าง เมตตาพรหมวิหารบ้าง ท่านก็อนุโลมเทศไปตามที่เขาอาราธนา แต่บางครั้งเขาก็ไม่จำเพาะเจาะจงแต่อย่างใด ขอแต่ให้ท่านจะพิจารณาเห็นสมควรเอง การแสดงธรรมท่านก็แสดงจากใจ ไม่ต้องใช้เสียงแต่อย่างใด ผู้ฟังก็ฟังด้วยใจ บางครั้งก็มีการถามปัญหาธรรม เช่นเดียวกับมนุษย์ ก็มีข้อสงสัยในทางธรรม ท่านก็อนุเคราะห์เขาไปตามสมควร การที่หลวงปู่เมตตาสัตว์ไม่มีประมาณ ทั้งเทวดา อินทร์ พรหม ยม ยักษ์ นาค และมนุษย์ ท่านเทศโปรดเขาเป็นปกติ แต่ความจริง หลวงปู่ได้เทศโปรดเทวดามาแต่เมื่อสมัยท่านยังเป็นสามเณรแล้ว ฉะนั้นพวกที่ได้รับความเมตตาความกรุณาจากหลวงปู่จึงมีจิตใจตอบ ทั้งความเลื่อมใสศรัทธาเคารพ รัก เทิดทูน บูชา เมื่อยามที่ท่านติดขัดมีอุปสรรคอันใด เทวดาผู้ห้อมล้อมอารักขาท่านก็จะคอยดูแลพยายามปัดเป่า คลี่คลายปัญหา ถวายให้ท่าน อย่างน่าอัศจรรย์นั่นเอง